กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนนทอสสองห้านะครับผม ก็วันนี้ผมจะพาทุกคนมา ดู โมเดล รถ รถเหล็กนะครับ ของค่าย Hot Wheels นะครับผมเป็น Nissan Skyline GTR R สามสาม นะครับผม กับ Subaru Impreza สอง สอง บี sti Version นะครับผมเป็นตัว sti นะ เป็นตัวแรงของ Subaru เขานะ อันนี้ก็ผมสั่ง อันนี้ผมไปขุดมาจาก กลุ่มเฟซนะครับ กลุ่มขายรถเหล็กนะ ก็ไปหาเจอมานะครับ อันนี้ก็ร้อยยี่ อันนี้ก็ ร้อยห้าสิบนะครับ ไปสั่งมา ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพา มาแกะกล่องมันกันนะครับ เราก็จะเริ่มจาก Impreza ก่อนเลยแล้วกันนะ ก็ Impreza นะครับ มันก็ แค่ในกล่องมันก็สวยอยู่นะครับ มันสวยแล้วอ่ะ ในกล่องก็สวยอ่ะ แพ็คก็มาก็ดีนะ แต่ว่า แต่ก็ต้องอ่าแกะแพ็คมานะ ยังไม่อยากแกะเลย ถ้ามีน้ำยาล้างเล็บก็น่าจะดีนะ แต่ผมไม่มีไง อันนี้เราก็แกะแพ็คกันเลยแล้วกันนะ เออ อ่ะเราก็แกะกันเลยอ่ะ อ่ะออกมาแล้วครับผม Impreza สวยมากๆเลยนะครับ ก็มีกระจกข้างมาให้ด้วยนะครับผม ไม่ต้องไปหาซื้อกระจกกันเลยทีอ่ะ ล้อก็ลื่นๆเลยครับ สีก็สวยมากนะ สีสวยมาก ข้างในก็ยังธรรมดาอยู่นะครับ เป็นของ Hot Wheels นะครับผม Subaru Impreza นะครับ อันนี้ Made in อ่า คันนี้ Made in Malaysia ครับผม งาน ก็ โดยรวมก็ จะมากับตัวรถที่มีสีน้ำเงินนะครับ ไฟหน้าก็เหมือนจะเป็น แต้มสีมาเนาะ เหมือนจะแต้มสีมานะครับ ไฟหน้า ก็จะมีโลโก้อ่า Subaru ด้วยนะ แล้วก็จะมีโลโก้ของอ่า เอส ที ไอ นะ สีชมพูนะครับผม แล้วก็มีหูดหน้ากระโปรงนะครับ เป็นหูด เป็นหูดที่อ่าเอาอากาศเข้า อ่าอินเตอร์นะครับ อินเตอร์ Subaru ก็จะอยู่ข้างบนเนาะ ส่วนท้ายก็จะมีอ่าสติกเกอร์ Hot Wheel มานะครับ ไฟท้ายก็ น่าจะแต้มสีมาแล้วครับผม เพราะว่าสีมัน ล้นล้นเกินเกินมาตรงนี้นะ ส่วนท่อก็ ใช้ได้อยู่ครับ ท่อใหญ่อยู่ แต่เป็นพลาสติกนะครับ เป็นรูตันนะ แล้วก็จะมีสปอยเลอร์หลังที่ยึดยึดติดมากับตัวรถนะครับผม แล้วก็ได้ล้อสีทองนะครับ ของ เอส ที ไอ นะ ต่อมาเราก็จะมาดู จี ที อาร์ นะครับ อันนี้เป็น Skyline GTR R สามสิบสาม นะครับผม ก็แกะแพ็คเหมือนกันนะ นี่จ้ะ อันนี้ก็ จี ที อาร์ นะครับผม เป็น อ่า จี ที อาร์ สีพิเศษนะ น่าจะ น่าจะเป็นตัว อาร์ สามสาม สีพิเศษนะครับผม ภายในก็ สวย สวยอยู่นะครับ ภายใน มีรายละเอียดพวกเข็มขัดมาด้วยนะ ถ้าดูดีๆ แล้วก็ข้างหน้านี่ก็จะมีเป็น ไฟหน้านะครับ มีไฟหน้า แล้วก็จะมีโลโก้ของ จี ที อาร์ ติดอยู่ตรง อ่า ตรงกระจังหน้าด้วยนะครับ แล้วก็ ตรงกันชนนี่ก็จะมี มีรูนะครับผม เห็นสังเกตดูว่ามันจะมีรูอยู่ แล้วก็มาดูท้ายครับ ท้ายก็เหมือน Impreza ก็ ไฟก็แต้มสีมาครับ แต่ตรงนี้เหมือนจะลนๆเกินๆออกไปหน่อยนะ แล้วจะมีโลโก้ จี ที อาร์ ครับ ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็สวยมากเลยนะ ที่ผมชอบคือตรงนี้ มันมี โลโก้ จี ที อาร์ ติดมาตรงนี้ด้วย ส่วนท่อก็เป็นท่อตันนะ วิงหลังก็เป็นวิงยึดติดนะครับ ติดมากับตัวรถเลย อันนี้ก็เป็น Skyline GTR R33 นะครับผม ก็ Made in Malaysia เหมือนกันนะ แต่ผมก็เสียดายอย่างที่ข้างๆมันไม่ได้มี โลโก้ของ จี ที อาร์ มาอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ ก็โดยรวมโดยรวมก็ สวยมากๆนะครับ ของ Hot Wheels นะ สวยมากๆ ตัวรถมากับสีม่วงนะครับ น่าจะเป็นสีอ่า Midnight Purple นะ เดี๋ยวผมจะ insert ภาพขึ้นมา อ่ะ น่าจะ พอเห็นกันไปแล้วแหละเนาะ
ก็อีกประมาณหนึ่งวันนะครับ ผมก็จะ หมดรอบฝึกงานของผมในเทอมที่หนึ่งแล้วนะครับ ของระดับปวชปีหนึ่งนะ ผมก็จะพยายามทยอยมาลงคลิปให้ได้ดูบ่อยๆนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมก็จะเริ่มมีเวลามากขึ้นนะ ก็จะไม่ค่อยเหนื่อยมากนะ เพราะว่าฝึกงานเนี่ยมันมันเหนื่อยนะ เราทำตัว เราทำเกี่ยวเป็นงานประจำเป็น ผมฝึกอยู่เซเว่นเนาะ ก็กลับบ้านมาก็หมดแรงทุกวันเลยนะครับมาแต่ว่าไอเวลาว่างอัดคลิปเกมมันก็มีนะ แต่ว่าด้วยความที่คลิปเกมมันทำง่ายมันตัดง่ายนะแล้ว ในช่วงนี้ก็เห็นคลิปเกมบ่อยๆนะ แต่ว่าไอ้พวกคลิปที่ ทำเกี่ยวกับรถทำเกี่ยวกับบัดดี้ไฟอ่ะมันก็ไม่ค่อยจะได้ลงนะ เพราะว่า ผมเหนื่อยที่จะมานั่งตัด คลิปนั่งคิดมุกนะ เพราะว่า ผมอยากจะทำคลิปที่ดีๆให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ก็ไหนๆก็เปิดเทอมแล้ว ผมก็เปิดเดือนธันวาเลยเนาะ ก็ อ่า นั่นแหละ ผมก็จะพยายามมาลงคลิปให้ทุกคนได้ดูบ่อยๆนะครับ ก็ สุดท้ายนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืม กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ